สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านหมูกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เราอยู่บ้านโพนนี่แหละ เดี๋ยวสิถ่ายเส้นทาง เราจะอยู่ริมทางเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวสิไปถ่ายหน้าร้านเนาะทุกคนสะเพกับผ่านมาคุมื้อแต่ว่าบ่เคยเข้ามาซิมจักเทื่อเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ แต่ว่ายังกินบ่ได้ตอนนี้ยังอิ่ม เพราะว่าหาก็กินเพอมาเนาะ คันบ่ได้กินเพอก็สิมาลองซิมอยู่แต่ถ้าเบิ่งแมลงเนาะแมลงติดใจสิมาเนาะทุกคนแมลงลองมาชิมเบิ่งมากับน้องสาวสองคนคือเก่า ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณหน้าห้านแล้วนี่แหละเนาะ เดี๋ยวสิรีวิวป้ายเนาะทุกคนเราจะมีป้ายไว้คักแน่ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มากะเห็นป้ายมากะมาชิมได้เนาะทุกคน แม่ค้าก็ใจดีเนาะเราก็ให้สาวแพรรีวิวเราก็ใจดีเนาะเพิ่นให้เฮารีวิวเนาะ <laughs> คนทางได้สิให้เบิ่งป้ายเนาะโอเคเข้าไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาเออตอนนี้น่ะผมยุงนะทุกคนนั่งรถนะผมเหนียวผมยุงไปหมดเลยให้เบิ่งป้ายนี่ป้ายเนาะเราอยู่อ่าห้านเราอยู่บ้านโพนเนาะทุกคนข้ามกับทางฝั่งนี้นะทางฝั่งใหญ่นี่แหละทางใหญ่นี่นี่ก็จะเป็นป้ายเราติดป้ายไว้คักในนี่ให้เบิ่งป้ายซะก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าห้านเนาะที่ผู้ใดยังบ่ทันได้มาซิมสะแพก็ยังบ่เคยมาซิมจักเทื่อ
พาไปเบิ่งหม้องเขากิน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องห้านแล้วเนาะห้านแล้วหรูหรานะเข้าไปแบบเย็นร่มรื่นดีนะทุกคนร่มดีนะข้างในเนี่ยแบบแบบมีต้นไม้เนาะมีดอกไม้ดอกหญ้าคักแน่เนาะเบิ่งเบิ่งแบบเบิ่งแบบว่าสบายตาดีเนาะกินแบบ
อืม
ชมวิวไปนำ
ไปใกล้ๆ
เอาไปใกล้ๆว่าซั่นนี่ต้นไม้แบบรอบๆเลยเนาะทุกคน เจ้าของห้านก็เจ้าก็ใจดีใจดีเลยก็เจ้าให้รีวิวดูเป็นพุ่มไม้นะทุกคน เนี่ย
โอ้ยก็อย่าถ่ายเขาถ่ายแล้วก็ถึงใหม่
มันจะเป็นยังพุ่มไม้ <laughs> นี่เป็นในห้านเนาะ ในห้านนี่จะแบบวิวดีขนาดเนาะ เราเห็นเป็นแบบกกไม้บริเวณรอบๆเนาะ เนี่ยย่านมาเราเด้ มาเราคือส่ง <laughs> ย่านสุดเลย นี่ มาแล้วเด้ค่ะ เขามาน้ำตี้ก็ย่านมาคือกันไปคนเดียว น้องสาวอายกล้องเนาะทุกคนน้องสาว อันนี้แม่เจ้าของร้านเราบ่เออเราเราบอกว่าให้ไปถ่ายเรากินโซ่แล้ว <laughs> เรากินโซ่พุ่นนะมึงแน่มาเจ้าอยู่เฮาก็ย่านคือกัน
มาไหมโป๊กไปไหมเพิ่นจะมาอันถ่ายงานไป
<laughs> อย่าไปใกล้มันติละแล่นมันแล่นมาเนี่ยเฮาทีมตั้งใหม่ตั้งหยังเลยเด้อค่ะ นี่ห่านห่านห่านจะเบิดเลยบ่นี่นะเออ
มาเด้อเขาเด้อมาเด้อ
เจ้าเจ้าเอาไอเดียมาแต่ทางใดนี่ต้นไม้ห่มเบิดเลยเนี่ย
ไอเดีย คิดเอง
ให้ไอเดียเราคิดเองนะ
แม่นคิดเอง
เจ้าของหาดแล้วเนาะทุกคน เจ้าเห็ดมีแต่สาขานี้สาขาเดียวแต่ว่าเนาะ
แม่นสาขาเดียว
อืมมื้อนี้เรากินข้าวค่ะ
เรื่องข่าวด้วยตำบักทั่วนี่
คุณนะ <laughs> เราสิ
ตำบักทั่ว กับอูปลานี่
เรากินข้าวโซ่แล้ว
สุดยอดเลยตำบักทั่วอูปลา
ตรงไหนเรากินไปจะแซ่บก็ตอนนี้นะ ตรงไหนบริเวณรอบๆแล้วนะ
นะ อันนี้หอมแดง
ตกลงเนี่ย ตกลง <laughs> ตกลงเอาสิมาถ่ายยังละถ่ายยังหมูกระทะหรือถ่ายเจ้ากิน
อืม
มึงเนี่ยอาหารแล้วนะ
อืม
อืมเนี่ยติบข้าวแล้วเราเราก็ใส่ถุงยางคักแน่ในติบข้าวแล้วนะ
น้ำไม่ไล่
น้ำไม่ไหลวะนะฮะกินแล้วมันบ่ไหลวะซะ
น้ำไม่ไล่ ไม่ไล่ คือมัน
<laughs> ซื้อมา วันนี้เราเห็ดนะ อันกลางเทิงนี่มันหมากยังเนาะเราลืมเลยหมาก
หมักน็อต
หมาก
ภาษาลาวนะว่าหมักน็อตบอก
ฮะ
นี่นะ
หมากนอด
อืม
แม่นบ่
นั่น
บ่แม่นสับปะรดบ่
อืม
ฮะแม่นบ่
ภาษาไทยนะสับปะรด
เออสับปะรดที่รสชาติสมๆฮะเนาะ
นี่อันนี้คือ
อันนั้นคือ
หนวดฤาษีเพิ่นว่า
หนวดฤาษี
หนวดฤาษี อืม
หนวดฤาษีวันนี้นะ
หนวดฤาษีอันนั้น อันนี้ไม่สิบ่มีห้า
เออมันสิมันเกิด
มันกินกินแบบอยู่แบบนี้สภาพแบบนี้
ยืมยังมาเต็ม
เออมันเกิดแบบธรรมชาติ
แล้วก็มันใหญ่เติบโตด้วยของมันเองบ่มีห่างบ่มีหยัง
เออ เอามันบ่ได้ตายบ่นี่หรือว่ามันเป็นเนี่ยเออคงเป็นหนวดฤาษีเนาะ
บ่บ่บ่ตาย เพราะว่าเฮาหดน้ำซุมื้อเด้
เออ
หดน้ำซุมื้อ
ไม่ได้ครับไปถ่ายหม้องอื่นก็เด้อหั่นน่ะเดี๋ยวเจ้าสิอายเจ้ากินข้าวละ
นี่อันนี้เฟิร์นสบายนาง
อิหยังก็
เฟิร์นต้นเฟิร์น
ต้นเพิ่นสบายนางเจ้าเอาต้นไม้กระดกกระเดียเนาะไอเดียคักเลยเนาะ มึงในหม่องนางกินแล้ว แมลงผู้ใดจังสิมากิน
ร้านอาหารระเบียงแซ่บบอกว่า
ฮะ ท่านร้านอาหารยังเกาะ
ระเบียงแซ่บ
ระเบียงแซบ
อยู่บ้านธาตุโพน
อยู่บ้านธาตุโพน
เมืองไซภูทอง
เมือง เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะเจ้า เจ้าเออต่อแล้วก็
แขวงสะหวันนะเขต
โอ้ย แขวงสะหวันนะเขตตั้งอยู่หม้องใดบ่ได้ลง
เออมีตำทะเลมีสิ้นดาด
อันนั้นคือหยังหาก็เจ้าเฮ็ดกิน ตำปลาแดกต้มปลาแดก มื้อนี้รีวิว เราเฮ็ดซุ่มคักเลยเนาะ มื้อนี้เราเฮ็ดนะ ละห้านระเบียงระเบียงเบิ่นบ่ลืมเสือได้ นี่ อันนี้มาให้นวดบ่ล่ะเนี่ย โอ้ยคักเลยเนาะ เออ
น่ากินเนาะทุกคน
อืมคักเลยหม่องนางกินหั่นน่ะทุกคน
น่ะหมอกระทะ
เราเฮ็ดคักอีหลีเนาะ มีต้นหมอกต้นไม้คักแน่เริ่มเริ่มถามว่าสุดเท่าใดมีสุดเท่าใดเนาะ อันนี้ข้างนี่ก็จะเป็นข้างในเคยผ่านกูมื้อกูมื้อแต่ว่าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
เนี่ยมันสุดสุดโลก
ไปเบิ่งให้สุดเลยเนาะทุกคน
ร้านเรา
ฮ้านหมูกระทะ
คือว่าห้ามเรา
ชื่อว่าฮ้านชื่อว่าฮ้านระเบียงแม่นบ่ลืมแล้วเด้ ฮ้านระเบียงตั้งอยู่บ้านโพนเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคน
อาหารเราก็มีมีมีเบียร์ขายมีหยังครบเบิด
ฮ้านเราคักเลยเนาะ มีเบิดทุกอย่างมีฮอดต้นกล้วยอยู่นะคะเจ้าของร้านเรานิสัยดีดีนะทุกคนเราก็เว้าเป็นกันเองหัวหัวว่าเล่นเป็นกันเอง นี่น่ะ ผู้ใดมานั่งกินรับรองธรรมชาติอ้อมเลยไอเดียเราคิดเองนะทุกคน นี่น่ะอันนี้ก็จะเป็นกบหมักถั่วนี่
เย็นสบาย
เย็นคักเนาะกินแบบว่าเพลินแล้วหลับไปเลยเราได้นี่หากินนี่ นะ แต่ไปถามเบิ่งเนาะราคาสุดเท่าไหร่ตอนนี้อิ่มแฮงดีเลยตอนนี้บ่น่ากินเพ้อไปเลย
แต่ว่านั่งกิน
เนาะซั่นแล้วจะมานั่งกินว่าสุด เนี่ย คันนั่งนั่งกินซะเพสิเลือกตูบมังหกที่สุดเลยจังมีงูเขียว หกที่สุดเลยเรานั่งแบบเป็นพรมคักนี่แหละ นี่ทุกคน กกไม้อ้อม ห่านเราแบบธรรมชาติธรรมชาติ มื้อนี้มื้อนี้ก็โต๊ะคักไปเลย มื้อนี้ ดอกไม้หยังก็มีเบิดเราเอาดอกไม้มาแบบประดับประดอย ไฟเฟอก็มีเบิดนะทุกคนฮะมีฮอดไฟ กลางกลางคืนเนาะปิดร้านจักโมงเปิดร้านจักโมง จะจะปิดจักโมงเปิดจักโมงบัดนี้
ก็มาต้องมานั่งสัมภาษณ์ไปใกล้
อ่ะอ่ะนั่งสัมภาษณ์เราใกล้ๆซะบัดนี้ ปิดจักโมงเปิดจักโมงบัดนี้
เอาเนาะ เปิดเวลาเก้าโมงเช้าห้าง สิบโมง สิบโมงกลางคืนหรือเป็นเอิ่มสองโมงสองโมงสามโมงก็เลยปิด
โดย โดย
อืม มาเริ่มร้านอาหารระเบียงแซ่บคือ
อ่า
อยู่ห้านเฮาก็สิมี หลักๆนี่มีตำทะเลเนาะสิขึ้นหลักๆตำทะเล
โดย โดย
ตำทะเลนี่ มาเด้อมาซีมึงเด้อเห็น
ใช่ <laughs> หมูกระทะจะมีสูตรอะไรอ่ะ
อืม สุดยอดว่าซั่นละ แล้วก็มีหมูกระทะ
โดย
หมูกระทะนี่เฮาก็สิขายอัน เป็นโลก็ขาย
โดย
เป็นชุดก็ชุดละหกสิบ
แบบว่าอยากซื้อกินกับบ้านก็ได้เนาะ
แม่นอยากซื้อ เอ่อมากินอยู่บ้านก็ได้
โดย
อืมก็ขาย
สูตรละหกสิบ
อืม แม่นแม่น
แบบว่าเฮามาจักคนก็ได้
แม่นจะคนก็ได้ชุดละหกสิบ
โดย โดย
แล้วก็สิมีเป็นขายเป็นโล โลละเก้าสิบ
โดย
โลละเก้าสิบเขาก็ สิมีผักมีหยังให้อืมมีผักแถมให้
โดย น้ำจิ้มน้ำเจิ้มมีเบิด
แม่นมีน้ำจิ้มเรียบร้อย
โดย
นอกจากลูกลูกค้าอยากซื้อต้องการผักเพิ่มเขาก็ขายพิเศษเนาะอืม
โดย โดย ไอเดียนี่จะอันห้านนี่จะเปิดตะเฮิงแล้วบ่หรือว่าหาก็เปิด
ห้างเปิดประมาณได้ สองปีกว่าๆเลย
เออสองปีกว่าๆ
อืม สองปีกว่า
ไอเดียคิดเองเนาะ
คิดเองอืม โต๊ะตั้งภายกับธรรมชาติ
โดย
อืม อันไม่ต้องทิมเด้อลังเบียร์เด้อลังเบียร์นั่งได้
เว้าบ่ได้
<laughs> ต้นทุนต่ำ
แม่นความ
อืม
แบบอันนี้ได้สากกไม้กกตอกนี่
แล้วมันก็
อันงางาไม้งาหยังนี่เจ้ามัน
อืมมันต้องไม่
โดย
มันคนแบบ มัก
เจ้ามักธรรมชาติว่าซั่นเถาะเนาะ
แม่น มันคนมักปลูกมักธรรมชาติแบบธรรมชาติอืม
โดย
มีน้ำต้นไม้ต้นหยังมากไม้ฮะ
เจ้าได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่บ่หรือว่า
ตะกี้ก็ไปอยู่ไทย
มื้อหนึ่งอันลูกค้าจะหลายอยู่บ่แต่ละมื้อ
อ๋อ
ก็
ก็พอมีอยู่อืม
เรื่อยๆอืมบ่ขาดจักเทื่อลูกค้าเรื่อยๆลูกค้า
เรื่อยๆเนาะเพราะว่าอยู่แคมทาง เออ
อันนี้คือพากันเตรียมของเลยเนาะ
คันช่วงอันนั้น ช่วงอ่าก่อนยังบ่โควิดนี่ ร้านศิลป์นี่เต็ม
อ
อืม
เต็มจนไม่มีหม้องนั่ง
า เป็นแบบวัยรุ่นสิแหล้วเนาะ
มีเบิดครอบครัว
เออ
เพราะว่าอาหารเฮาเนี่ยมันขายอาหารอย่างเดียว
โดย
พวกอาหารทะเลเนี่ยว่ามากินนี่เบิดอืมอาหารทะเลพวกตำอย่าง
โดย โดย เออ
อืม
จะไปอยู่ไทยนี่ได้หลายปีหรือบ่หรือว่า
ไปอยู่ไทยโอ้ยตั้งแต่อายุสิบเก้าปีหรือยี่สิบปี
อ๋อเออ
แล้วก็มาอยู่บ้านได้
เออ
ห้าปีหกปี
เออจะไปเฮ็ดงานหยังไสอยู่ไทย
อยู่ไทย
ตกใจเบิดว่าอิหยังใส่คอ
ก็อยู่แต่นั้นขี้ก็อยู่ร้านอาหารตลอด
อ๋อก็เลยก็เลยเอาความสนใจตรงนั้นมาเฮ็ดอยู่บ้านเฮา
แม่น อืมเฮ็ดอยู่บ้านเฮาเพราะว่า
อ่า
อยู่บ้านเฮานี่ธรรมศาสตร์อันแบบต้นไม้เป็นตอเป็นไม้อิหยังมันมันหลาย
โดย
ก็เลยอยากได้เอามาตกแต่งมันเข้ากับ
เออ แม่นเข้ากับสถานที่เนาะแม่น
บรรยากาศสถานที่เฮาก็ซ้ำนี่มันก็
แม่น
รอบรอบอาร้านอาหารเฮาก็สิมี ไร่นา
แม่นอยู่
เออมีไร่นาเขานี่งามเขียวชอุ่มอืม
แม่นเขานี่เขาเจ้าบ่หรือว่าเขาก็เจ้า
บอกให้เขาก็จะ
อ๋อ มื้อนี้นะธรรมศาสตร์ละลายเด้อ
อากาศก็สิเย็นนี่เนาะ
แม่นเย็นสบาย
เย็นได้
เย็น
มื้อนี้
อากาศแบบ บ้านบ้าน
แม่นความลาวฮะ
บ้านบ้านเฮาเออ
แม่นไปอยู่ไทยเฮิงแล้วเนาะเราก็มาเฮ็ดอยู่บ้านแล้วคือจังว่าอันธุรกิจเราเองหั้นแหละเนาะ
แม่นของเฮาเฮ็ดเองอะนะเพราะว่าอาหารเฮาก็เฮ็ดเองเฮามีประสบการณ์ในเรื่องการบริหารร้านอาหารเฮ็ดอาหาร
แม่น โดย อ๋อจะไปเป็นผู้เป็นเป็นลูกน้องบ่หรือว่าร้านอาหารเจ้าเองให้ทุกคน
ลูกน้อง
ที่แรกก็เป็นลูกน้องเขาอะ
ลูกอ่องเลยเนาะ
อืมลูกน้อง
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮาก็เฮ็ดเอง
เออแบบว่าเราเรียนรู้เนาะว่าอาหารเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดแนวใดเนาะเราก็มาเฮ็ดอยู่บ้านเราจั่งซี้นะเนาะ
เรียนรู้ มา
คันผู้ใดยังบ่ทันมาก็มาชิมได้เนาะทุกคนหั้นน่ะเรามีป้ายคักแน่เนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะป้ายนี่
มา มาชิมเด้อใครยังไม่เคยมากันเลย
โดย
ร้านอาหารนี่ก็อยู่บ้านพ้นธาตุ
โดย
กินน้ำกับมันนี่อย่างหิวข้าว
<laughs> เว้ยเจ้าของร้านเรานิสัยดี
อืม
ดีเนาะหน้าตาเราก็หล่อ
แน่ แม่จะให้ติ้งกินตำพี่มาเนาะนี่จะคกหนึ่ง
<laughs> เว้ยเราหล่อเนาะเนาะขาวกับขาวเนี่ยเนี่ยน่ะมักธรรมชาติเราเนาะทุกคน
เออ ร้านอาหารระเบียงแซ่บคืออาหารเอา
โดย
อืม
อย่าลืมเข้าไปติดตามเราในเด้อหั่นน่ะอิหยังนะคะมื้อนี้มีฮอตเฮ็ดเกิดอยู่ในนี้แล้วนะ
อาหาร ตำทะเล อืมมันธรรมชาติหลายอย่างมันในโต๊ะโต๊ะ อยู่ในโต๊ะตั้งก็มีเฮ็ดได้เดียวนี่นะ
แม่นความเล่าอีหลีแหละ
อืมธรรมชาติทำได้มา
อย่าลืมเข้าไปติดตามคลิปเรานำเด้อ
โอเคโอเค
ชื่อช่องว่าแพรวาสาวลาว
อย่าลืมเด้อมาแวะเด้ออันร้านอาหารระเบียงแซ่บอยู่บ้านโพนธาตุ
โดยโดยโดย
เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ
โดย โดย
อ่าพี่น้องที่สิมาไหว้พระธาตุโพนเนาะกะอย่าลืมมีอาหารได้เนาะอาหารแซ่บๆจังซี่
โดย แม่น
ก็มีร้านอาหารระเบียงแซ่บ
โดยโดย
เออเบอร์โทรก็มี
โดย
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด หก แปด แปด สามเนาะ
โดย
คันมาบ่ถือก็สอบถามได้
โดยโดย
สอบถามว่าสถานที่อยู่หม้องไหนเด้หม้องใดเนาะ
โดย โดย
มันสิมีหลากหลายอาหารตามสั่งของเฮา
โดย
มีตำตำหลักๆมีตำเบิดตำทะเลตำกุ้งสดตำกุ้งลวกตำปลาหมึกตำหอย
โดย มีเบิดทุกอย่าง
หอยแครงตำสบายนางโอ้ตำป่าตำอะไรโอ้หลายตำตำสารพัดตำ
โดย มี มีแต่ตามกับตามแล้วชิว
เออ อ่าแล้วก็อาหารทะเลเขาก็มีหลากหลายเพียบ
โดยโดยโดย
สดๆใหม่ๆเลยอาหารทะเล
โดย
ตามสั่งเลยอยากกินอย่าง
โดยโดยโดยโอเค
อืม
เนาะทุกคน
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยขอบใจหลายๆคือกัน
ขอบใจน้องๆที่โอ้น้องๆนี่มาใส่ยังบ่ได้ถามซ้ำนี่
มาแต่บ้านเมืองไข่
ลูกๆเออ เอออันจักอีสังซื้ออันซ่องเพิ่นก็สิได้ติดตามเขาสิได้หยัง
<laughs> โดย แพรวาสาวลาว
อืม
เขาไปติดตามให้เฮานำเด้อ
พิมพ์มา เอาตอนนี้เลย
อ้าว โอเคเนาะทุกคนเราก็ได้รีวิวหน้าร้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ทันได้ชิมเนาะทุกคนเดี๋ยวสิมารีวิวอีกทีหนึ่งคือตอนเขามากินเนาะทุกคนโอเคถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวนำเด้อเพื่อที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสาวแพรก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่ยังเข้ามาติดตามและก็รับชมช่องแพรวาสาวลาวเนาะสาวลาวก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย